สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากเพจ Facebook ของคุณเดชานฤนาถมานำเสนอครับ ปากทักษิณทำให้หุ้นร่วงระเนระนาดกันไปหมด จากการพูดบูลลี่คนแอฟริกา แต่มันส่งผลสะเทือนไปถึงผู้หญิงในประเทศของตนเองและในทั่วโลก การเทขายหุ้นทิ้งของนักลงทุนจำนวนมากก็ไม่ต้องแปลกใจไป คำพูดคนคนเดียวแต่ทำให้ตลาดหลักทรัพย์ผันผวนอย่างหนัก แต่อ่านจากพฤติกรรมแล้วเกมนี้ตระกูลชินต้องพึ่งพาทุนจีนอย่างหนัก เพราะหุ้นของตระกูลตนเองก็ร่วงจนกู่ไม่กลับเหมือนกัน ทรัพย์สินแค่หลักหมื่นล้านถือว่าเล็กมากในตลาดหลักทรัพย์ และผลพวงจากไฟป่าใน LA ทำให้บริษัทประกันภัยต้องสูญเสียเงินสูงถึง 5.5 ล้านล้านบาท ย่อมส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อหุ้นประกันภัยในทั่วโลก เศรษฐกิจแย่ไปทั่วโลก ไม่ว่านักวิเคราะห์หรือผู้ชำนาญเรื่องการลงทุนในประเทศ จะออกมาพูดสนับสนุนให้ไทยต้องร่วมมือกับจีนให้มากขึ้น แน่นอนว่าคนที่ออกมาพูดล้วนเป็นกลุ่มผลประโยชน์เดียวกัน ที่อยากให้ไทยเร่งสร้างรถไฟเชื่อมจีนให้เร็วที่สุด แต่โลกที่แหกตามนุษย์ด้วยกัน ก็คือการอุปโลกแต่งตัวเลขให้ GDP ของจีนเติบโตสูงขึ้นแบบผิดปกติ แต่ถ้าหากแกะดูเนื้อในแล้วจะเห็นว่า เศรษฐกิจจีนล้วนเติบโตมาจากกลุ่มทุนจีนเทาทั้งสิ้น ทั้งบ่อนคาสิโนและเว็บการพนันเถื่อน รวมไปถึงการทำลายระบบการค้าภายในประเทศ ที่รัฐบาลชุดนี้ล้วนเจตนาให้กลุ่มทุนจีนเทาเข้ามามีอำนาจผูกขาดในทางอุปโภคและการบริโภคของคนไทยทั้งชาติ ผมคาดเดาเอาไว้ว่า ไม่เกิน 3 เดือนนับจากนี้ไป อุตสาหกรรมยานยนต์จะมีคนไทยตกงานสูงถึง 500,000 คน ไม่รวมคนไทยที่ตกงานไปก่อนหน้านี้อีกกว่า 200,000 คน จากการปิดกิจการโรงงาน และเป้าหมายคือการทดแทนด้วยโรงงานจีนที่จะเข้ามาแทนโรงงานญี่ปุ่นและโรงงานฝรั่ง นี่คือขบวนการดึงจีนเข้ามาปกครองประเทศไทยแบบเต็มตัว ถ้ารถไฟเชื่อมจีนเสร็จเมื่อไหร่ ภาคการเกษตรของไทยจะถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิง เพราะคนที่จะเข้ามากำหนดราคาภาคการเกษตรในไทยจะเป็นของรัฐบาลจีนทั้งหมด และจะขยายเขตเศรษฐกิจพิเศษออกไปทั่วประเทศ โรงงานเหล็กของจีนที่ระยองที่ผลิตเหล็กไม่ได้มาตรฐานสุดท้ายเพราะมีเส้นสายใหญ่จากรัฐบาลจีนที่ร่วมมือกับนักการเมืองไทย บทลงโทษก็แค่ให้กลับไปปรับปรุงมาตรฐานใหม่แทนที่จะสั่งปิดโรงงานแบบถาวร นี่คืองานท้าทายของนายเอกนัฏพร้อมพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม หากประชาชนยังไม่ยอมออกมาหนุนหลังเป็นพลังให้กับนักการเมืองน้ำดี ก็เท่ากับไปส่งเสริมให้กลุ่มอิทธิพลพวกนี้เข้ามายึดครองประเทศของตนเองอย่างเบ็ดเสร็จในอีกไม่นาน เกมหมากกระดานการเมืองต่อไปแม้หลายคนอาจจะไม่ชอบนายอนุทิน แต่หากมีการจับขั้วรัฐบาลใหม่ ต้องทำให้พรรคภูมิใจไทยขึ้นมาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลสู้กับทักษิณกับพรรคประชาชน เพราะเกมนี้ยังไงทักษิณต้องมองพรรคประชาชนมาเป็นอันดับแรก เพราะล้วนมีเป้าหมายเดียวกันหลายอย่าง ที่จะจัดตั้งรัฐบาลใหม่ และคิดการไกลว่าเลือกตั้งรอบหน้าเพื่อไทยบวกประชาชนต้องชนะแน่นอน และผมก็ทำนายเอาไว้ล่วงหน้าเอาไว้ว่าเดือนพฤษภาคมปี 68 เป็นต้นไป จะเป็นปีแห่งไฟ ที่จะแผดเผาทุกอย่างเมื่อเกมการเมืองของทุกพรรคทุกๆฝ่ายมาถึงทางตันแล้ว ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพและเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร 0918534455 ส่งทั่วประเทศ